เอาเวิร์น
นี่ข้างหลังบ้านเรามันวิ่งมาบ้านเราแล้วพี่
มันโดดยิงเหรอ
ไอ้รู้แล้วระวังทางปลายมีพี่
ไฟล์มีโปรไหมเหรอ
มันโดดกลับไปแล้วมันโดดกลับไปบ้านแทงแล้ว
บ้านเน่าเหมือนมีคนเลย มี
มันลอยได้เหรอ
ใช่มันลอยได้
ที่ไหนที่ไหน
พี่ตีพี่เบียร์นะมันโดดกลับไปทางบ้านแทงแล้วอ่ะ
ตีแล้วตีแล้วพี่เบียร์มาตีแล้ว
ไหนวะ
โดดไปไหนของมันวะนั่งดูดของอยู่แถวนั้นแหละนั่นแหละเสียงมันเดินเห็นไหม
เจอได้ยินเสียง
อยู่หลังบ้านอ่ะ
จะโดนกูมายิงวะ
เหยียดเป็ด กำลังภายใน
ไอ้เหี้ยแม่งกำลังภายในนี่หว่าครับ
ได้อะไรวะมันทำอะไรวะ
กูล่ามันเองครับ
ร้อยเหรอ
กูเองกูจะ
มันบินไอ้เหี้ย
ร้อยเจ็ดกูไงเฮีย
หนีไปไหนแล้ววะพี่เบียร์
เติมพิเศษเปล่าพี
นั่นไหนวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึงบินไปไหนแล้วเนี่ย
มันสาหัสอะพี่
กูล่า
ป่วยกูตายเลย
มันเป็นง ที่ไหนที่ไหน
ไม่รู้ไอ้นี่ ข้างบ้านพี่บ้านเน่าบ้านเน่าบ้านขาว
บ้านไหน
เนี่ยบ้านเน่าเนี่ย
ไหนที่ไหนแล้ว
บ้านเน่าบ้านเน่า
ที่ไหนแล้ว
เบียร์
ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะไม่เจอแล้ว
ไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้ผมว่าเรา
หาย
กูล่ามันก่อนแป๊บนึง
ไหนวะเนี่ย
ที่ไหนวะ
เนี่ยหลังบ้านพี่เบียร์
เย็ดป่ะต่อดู
ที่ไหนแล้ว
เออ เนี่ยอยู่เนี่ยบนหลังคาพี่บนหลังคาบ้านเรา
สุดยอดเลยครับผมโปรครับ
นั่งดูของมันอยู่พี่
มึงโปรบินได้สวย
ที่ไหน
เนี่ยบนหลังคาเราเนี่ยทางประตูเนี่ยทางประตูเนี่ยหันขึ้นไปอยู่หลังบังเกอร์เลย
ไหนวะ กูยอม
<laughs>